เมื่อพี่เลี้ยงสุดโหดสร้างกับดักเอาไว้ในบ้าน เราจะมีชีวิตรอดออกจากบ้านหลังนี้ไหม สวัสดีครับผมกลับมาพบกันแล้วนะครับคลิปนี้เราจะมาเล่นเกมหนีการไล่ล่าจากพี่เลี้ยงครับทุกคน แต่จะเป็นยังไงก่อนอื่นฝากกด Subscribe กดไลค์และกดแชร์ไว้ด้วยนะครับผมป่ะเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าครับ ดนตรีเริ่มมาก็สยองนะครับ ข้างนอกเป็นอะไรข้างนอกครึ้มครึ้มเหมือนฝนจะตก ป่ะเราไปเริ่มกันเลยดีกว่า คุณต้องการกุญแจเพื่อประตูนี้ เอ้า อ้าว แล้วยังไงเนี่ยมันต้องการกุญแจแต่ว่า มันต้องซื้อเหรอ หรือยังไงหรือผมต้องหาก่อนอยู่ใต้เตียงครับทุกคน กุญแจว่ะกุญแจอยู่ใต้เตียงโอเคได้มาแล้วโหกุญแจใหญ่มาก โอเค เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะมีเปอร์เซ็นต์ขึ้น เปอร์เซ็นต์ขึ้นคืออะไร โอ้โหนี่ครับพี่เลี้ยง คือยังไงถ้าเราเดินเข้าไปใกล้มันเปอร์เซ็นต์จะขึ้นเหรอ หรือว่านี่อ๋อนี่เพิ่งจะ stage ที่2แสดงว่า ถ้าเต็มร้อยเราถึงจะผ่านหรือเปล่าไม่แน่ใจหน้านี้ อ่ะ พี่เลี้ยงเราหลับอยู่ทุกคน เราต้องค่อยๆหน่อย ค่อยๆครับค่อยๆ โอ้โหพี่เลี้ยงเราตัวใหญ่มาก โอเค หนีมาแล้วครับ หนีพี่เลี้ยงมาแล้วหนีพี่เลี้ยงมาแล้ว อ๋อต่อไป stage ที่3อ๋อ อุ้ยข้างล่างเป็นหนามอันนี้บ้านเราจริงเหรอ โคตรน่ากลัวเลยใครสร้างบ้านอย่างนี้ แสดงว่าเราต้องหลบพี่เลี้ยงไปเลยครับตอนนี้อยู่โอ้ยจบเลยโดนทิ่ม มัวแต่พูด โอเคครับ ตอนนี้เราอยู่ stage ที่3พี่เลี้ยงเรากำลังหลับอยู่ อุ้ย อะไรครับเนี่ยเซ็งเลย ทำไมบ้านเรามีหนามแหลมอยู่ใต้บ้านด้วยอ้าวเดินเลยลื่น <laughs> อะไรครับเนี่ยอย่าอีกครั้งที่4นะ3รอบอ้าวเราเจอเพื่อนแล้ว ลุยกันด้วยกัน โอเค โอเคครับผ่านแล้วโอ้โหหลบหนีจากพี่เลี้ยงครับ ผมว่าเกมอันนี้มัน ดูดีกว่าเกมฟาโลที่ผมเล่นเมื่อคลิปก่อนหน้านี้อีกนะครับ โอเคไป stage ที่7ละ หากุญแจใช่ไหม หากุญแจให้เจอใช่ไหม ปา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  อย่าบอกนะว่าในนี้เป็นเขาวงกตอีกแล้วอ่ะโอ้โหช่วงนี้เกมเขาวงกตใน Roblox เยอะมากทุกคน เฮ้ยนี่อะไรอ่ะ อุ้ยโอ้โหโคตรน่ากลัว ก็อะไรวะเด็กมือโอ้โหหน้า เป็นพี่เลี้ยงเรานี่เองครับตัวใหญ่มาก บรรยากาศอย่างหลอนนะทุกคน ดูดิโอ้โห โคตรน่ากลัวเอาทางตัน ไปก่อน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  โอเคเจอทางออกแล้วใช่ทางออกหรือไม่ อุ้ยเรายังไม่เจอกุญแจครับต้องหากุญแจก่อนทุกคน แต่เรารู้แล้วประตูอยู่ตรงนี้ เจอกุญแจแล้ว โอเค โหตัวใหญ่มากพี่เลี้ยง รีบหน่อยรีบหน่อยรีบหน่อย โอเคครับ กระโดด โหข้างล่างเป็นลาวาครับ ปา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 รีบไปรีบไป เฮ้ยลงท่อครับเป็นมาริโอเลย โอเค อันนี้คืออะไรไป stage ที่11แล้ว น่าจะห้ามเหยียบสีเขียวนะ นี่ไง ผู้ยังไม่ทันขาดคำ เรียบร้อย โอเค เอ้า นึกว่าผ่าน กระโดดไม่เก่งซะด้วย โอ้ยเสียดาย คนนู้นเข้าไปนู่นแล้ว เอ้าอันแรกก็ไม่ผ่านแล้วทุกคนอ้าวเข้าไปนู่นแล้วอ่ะโอ้ยอะไรกันเนี่ย เอ้า ไม่ผ่านอีก เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ เกิดอะไรขึ้น โอเค โอเค โอ้ ใจร้อนใจร้อนไปหน่อยใจร้อนไปหน่อยเฮ้ยจริงๆอันนี้มันไม่น่ายากนะ ข้าวไอ้น้ำเขียวๆเนี่ย เอ้า เฮ้ยฮัลโหล จะติดตรงนี้ เกินไปละ โอเคเอ้า เดี๋ยวก่อนนะทำไมข้ามไม่ผ่าน เฮ้ยมันจะเกินไปหน่อยแล้วทุกคน โอเค โอเคมันก็ไม่ได้ยากนะ ทำให้เป็นเรื่องยากเฉย โอเคครับไป stage ต่อไป stage ที่12 อุ้ย โอ้โห เกือบ โอ้โหห้ามลงข้างล่างครับทุกคน มันเป็นเหมือนอะไรลื่นๆไม่รู้ โอ้โห มันเร็วมากแล้วมันเร็วมาก โอ้โหโคตรเร็วอะไรวะ ตัวกระจุยเลย มันเป็นเหมือนแบบมันไอ้บันไดเลื่อนเหรอ โอ้โห มันไวมาก เราต้องบังคับให้อยู่ นี่ไงบังคับไม่อยู่ เฮ้ยสนุกว่ะเนี่ย ป่ะเราไปกันดีกว่าครับ โอ้โหโคตรไว โอ้ยเลยคือเราระหว่างที่ตัวเราลอยครับเหมือนเราต้องบังคับตัวเราให้อยู่พยายามให้ตัวเราอยู่ในไม้อะ เฮ้ยแม่งไม่ง่ายนะเกมนี้โอ้โหยากอยู่ยากอยู่ stage สอง stage สองยังยากขนาดนี้ ยังดีนะที่เรามีเพื่อนร่วมทางมาเล่นกับเราด้วย ให้เราดูไม่เหงาหน่อย โอเค โอเคเลยไม่น่ากระโดดเลย เฮ้ยไม่ใช่ไม่น่ากระโดดแบบ spacebar ค้าง อ้าวเพื่อนร่วมทางเรา สงสัยไปไกลแล้ว เฮ้ยโอเคโอเคโอเคโอ้ยระวังกระโดดกระโดดกระโดดไอ้นี่ด้วยไม่ได้นิดเดียวเองครับทุกคน นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวเอาแล้วเอาแล้วเจอด่านยากว่ะ เออมีเกมหัวร้อนหน่อยก็ยังดี เราเดินมั่วทุกคน ผมเดินมั่วทุกคน โทษทีโทษที โอเค ผมแค่กระโดดเดียวเอง เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ เหมือนจะเริ่มจับทางได้แล้วหรือเปล่า หรือเปล่า โอเค เฮ้ย ผ่านว่ะ โอเคครับจับทางได้แล้ว กระโดดมั่วเลยเมื่อกี้โอ้โห โอเคเรามาครึ่งทางของเกมแล้วครับ โอ้โหเขาเกลียดการนี่ไงเขาเกลียดการกระโดดอะไรที่มันอย่างนี้เลย กะไม่ถูก โอเค มันมีให้ซื้อพวกไอเทมด้วยนะแต่ผมไม่ <laughs> แต่ผมไม่ซื้อแม่งหัวโดนไม้ฟาดตกลงมาเลย เดี๋ยวก่อนนะ เกมนี้ออกแนวยากเหมือนกัน แต่สนุกดีชอบ โอ้ว้าว ไม่ธรรมดา มองไม่เห็นอ่ะแบบมุมกล้องมันแคบไปหน่อยอะครับ โอ้โหหัวโดนไม้ โอ้ยไม่ผ่านอีกอะ ต้องใจเย็นๆโอเค โอ้โห มันจะสูงถึงไหนวะเนี่ยทุกคน เฮ้ยสูงมาก เฮ้ย เฮ้ย โลกเฉยเอ้า เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ เฮ้ยอุ้ย โอ้โคตรกดดันอ่ะ เดี๋ยวก่อนนะ อ้าว มันก็ไม่ยากนี่หว่าเมื่อกี้ผมเดินเข้าไปใกล้หน่อยปะโถ โอ้ยอะไรครับเนี่ย โอ้โห โคตร โคตรแบบไอ้นี่เลย อันนี้พี่เลี้ยงเราสร้างบ้านเราขนาดนี้เหรออ้าวจบเลย ไม่น่ารอด stage ที่18ครับ อ้าว <laughs> อะไรครับเนี่ย นี่รอบสองอย่ามีครั้งที่3นะ กดดันเกิน เฮ้ยเดี๋ยว ผมเดินย้อนเหรอทุกคนอ๋อผมก็ว่าอยู่ลูกศรมาไปฝั่งนี้ผมจะเดินย้อนกลับไปทำไมก่อน จบเลย อะไรครับเนี่ย <laughs> เสียเวลาจริง โอเคครับ โอ้โหไอ้เขียวๆเมื่อกี้ผมยัง ใช้เวลานานกว่าจะรอด โอ้ยไม่รอดว่ะ โอเค โอ้โหไม่รอดว่ะทุกคน โอเค step 19โอ้โหนิดเดียวก็ไม่ได้ ใช่นิดเดียวก็ไม่ได้ครับทุกคน เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะ ชึบ อ้าว เอาแล้วเอาแล้ว เจอเกมยากหัวร้อนแล้วโอ้โห กะจังหวะเอ้ยแต่ผมกะจังหวะไม่ถูกบ่อยเลยเหรอวะ โอ้โหเมื่อกี้ เดินไปหามันก่อน โอ้โหเสียดายอ่ะ แสดงว่าผู้หญิงคนนั้นนี่รอดไปไกลมากนะทุกคน จึ๊บโอเคโอ้ยเสียดาย เสียดายเสียดายเสียดาย โอ้โห อ๋อมันจะไม่เท่ากันเหรอ โอเคผ่านแล้วโอ้โห โอ้โหมาแบบมึนๆเลยเมื่อกี้ ไอ้นี่น่าจะยาก โอ้โห เฮ้ย ได้กุญแจมาแล้วโดนถือแม่งไว้ก่อนเลย โอเคครับ 83% แล้วเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเราอยู่ที่ตรงไหนน่ะ หากุญแจครับหากุญแจ หากุญแจทุกคนมันอยู่ในใต้เตียงหรือเปล่า หรืออยู่หลังทีวีครับ เฮ้ยเหมือนเจอแล้วนี่ไง เฮ้ยไม่ใช่เหรอ อ๋ออยู่บนนี่อยู่บนที่นอนเอ้ยไม่ใช่ อยู่บน นี่ครับ อยู่บนตู้ แล้วผมต้องเอาไงอ่ะ ผมต้องดันที่นอนหรือเปล่า อ้าวเอาแล้ว โอเคอ๋อแค่เห็นแล้วก็คลิกเฉยๆไม่ต้องถึงขนาดแบบ ไปใกล้ๆตัวมันครับ โอเค เก็บกุญแจไว้ก่อน โอ้โห แต่ละอย่าง stage สุดท้ายแล้วเหรอ ชนะแล้วเหรอ โอ้พื้นที่ของผู้ชนะ ยอดเยี่ยม โอ้โหชนะแล้วทุกคน โอเคครับโอ้ขนลุกเหมือนกันขนลุกตรงไอ้พี่เลี้ยงเราเลยแหละสรุปพี่เลี้ยงไม่ได้ไล่เราเว้ยแต่ว่ามันเหมือนสร้างด่านมาคือเราต้องหนีออกจากบ้าน หลังนี้ โอเคครับยังไงฝากกด Subscribe กดไลค์และกดแชร์ด้วยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม